สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkHarpoon กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา Review Deck อะไรทุกคนดูก็ไปรับชมกันเลยครับ ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เป็น deck Dialga กับไรชูร่างออโรรานะครับ แล้วก็จะมีมิวด้วยนะครับ deck ที่เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตอนผมลองเล่นดู เดี๋ยวเราไปดูการ์ดใน deck กันเลยครับ การ์ดใน deck นี้จะประกอบไปด้วยปิกาจูสองใบไรชูออโรราสองใบ มิวหนึ่งใบ Dialga สองใบ X Speed สองใบโปเกบอลสองใบ Giant Cave สองใบ Professor Research สองใบ ซาบีน่า ไซรัส ดอน กัสมา และมาอย่างละใบครับผม deck นี้นะครับเราจะใช้ปิกาจูในรูปแบบนี้นะครับผม เป็นรูปแบบที่เปิดได้จากแพ็ค เอ สาม จากแพ็คสกาเลโอนะครับ โดยเป็นปิกาจูที่ใช้จี้ท่าไหนก็ได้ติดนะครับ โดยใช้สองจี้เพื่อทำ damage สามสิบ damage นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องใช้ปิกาจูในรูปแบบนี้นะครับ ว่าใน deck นี้เราจะใช้แค่จี้เหล็กประเภทเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นของ deck นี้กันครับ วิธีการเล่นในนี้นะครับ เราจะให้ Dialga ยืนด้านหน้าก่อนนะครับ จะใช้ skill ของ Dialga ติดจี้ให้กับไรชูและมิวที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาไรชูและมิวขึ้นไปเล่น โดยดูตามสถานการณ์นะครับว่าเราควรใช้ไรชูหรือมิวดีนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโปเกมอนที่ติดจี้เยอะ เราอาจจะใช้เป็นไรชู หรือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีท่าที่มีความรุนแรงสูงนะครับ เราก็จะใช้เป็นมิวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเล่น deck นี้กันเลยครับ เกมนี้เราได้เริ่มที่หลังนะครับ เราลงปิกาชูครับ อ่า ไม่ติด ลงไปเลยครับ เกี่ยวกับ Type Null นะครับก็เตรียมพร้อมไว้นะครับผม ติดแจงเคปไว้ด้วย ทางเราก็ Professor Research ครับ ตามด้วยโปเกบอลเดี๋ยวลง Dialga ไปเลยครับ มิวด้วย ติดจี้ไว้นะครับ แล้วใช้ทาง X Speed เลยครับผมจบ turn ครับ ฟอสซิลมาแล้วนะครับ โอ้เขาทอยได้หัวด้วยนะครับผม โอเคครับไลชูมาแล้ว ยูไว้เลยครับไลชู อืม ผมใช้มาครับ เขายังไม่อีโวเป็นซิลวารี่เราก็ลดโอกาสไปก่อนครับ เราโจมตีได้เดียวก้าเลยครับผม เราจี้ไว้ให้ไลชูก่อนนะครับ ซิลวารี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอยเดียวก้าออกลงไปก่อนนะครับผม แล้วห้องไลชูขึ้นไป เดี๋ยวจี้ไว้กับไลชูนะครับ อืม เดี๋ยวทางผมลงเดียวก้าเผื่อไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าทางแรมาโดส damage ค่อนข้างแรง แล้วเราก็จะ ปิดเจนเคฟให้กับไลชูไว้ครับเดี๋ยวเขาอีโวเป็นแรมพาโดส แล้วก็โจมตีได้ไลชูครับ เจอเลสด้วยนะครับผม อืม ค่อนข้างแย่ครับตอนนี้ เราจะถอยไลชูลงมาก่อนนะครับ เพราะว่า ไลชูโดนอีกทีก็ไม่รอดครับผม ส่ง Dialga ขึ้นไป ใช้ดอนครับผม ดึงที่ไลชูให้ Dialga ครับ แล้ว โจมตีด้วย Dialga ครับ เลือกติดจี้ให้มิวครับ เพราะว่ามิวเลือดพร้อมกว่า มาแล้วครับแลมพาโดส เดี๋ยวเราติดจี้ให้มิวครับ เรา ถอยทาง Dialga มาครับ เอามิวขึ้นไป ก๊อปท่าทางเขาครับ เราเก็บแต้มที่สองได้ครับ ผมเลือกที่ใช้มิวเป็นตัวแก้แรมพาโดสนะครับ ว่า ทางเขาตีแรงทางเราก็ตีแรงเหมือนกันครับ โอเคครับเราทอยได้ก้อยนะครับผม Professor Research ครับ เราติดจี้ให้ไลชูครับ เตรียมไว้ เพิ่มเลือดให้มิวไว้ก่อนครับ แล้วก็ ยืมท่าเขามาครับผม เขาเติมจี้ไว้เยอะเป็นประโยชน์กับไลชูแล้วครับ โอเคครับ เราก็ เอาไลชูครับ ตัวที่โดนโจมตีไป เก็บไว้ครับ แล้ว เขาก็ยอมแพ้เลยครับผม ก็เกมนี้เราก็ มีการใช้การสลับขึ้นสลับลงไปมาแก้ทางเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงทำให้เราสามารถชนะเกมนี้ได้นะครับผม ครับเกมนี้ผมได้เริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปิกาจูลงเลยครับผม เจอกับเคโรมัสึนะครับก็น่าจะซุยเป็นเด็กซุยคุนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ โปเกบอลครับผม ขึ้นมาเป็นมิวเดี๋ยวเราจะยังไม่ลงนะครับจบ turn ก่อน เป็นเคโรมัสึตัวที่สองนะครับ เอ้ครับ Dialga เราขึ้นมาแล้ว แล้วลง Dialga เลยครับผม ลงไลชูเลยครับ ผมใช้ใช้มานะครับ กลัวเขาจะอีโวเป็นเกโคกะนะครับ ลดโอกาสไปก่อน แล้วโดยจบ turn ไว้ครับ นะครับทางซุยคุนเข้ามาแล้ว เจอโอโดริโดรินะครับ เขาเอาซุยคุนขึ้นมาหาการ์ดก่อนนะครับ โอเคครับได้ปิกาจูเราต้อง เดี๋ยวเราถอยไลไลชูลงมาก่อนครับ เพื่อที่จะให้ Dialga เราเติมจี้กับไลชูครับ อืม โอเคครับ เคาน์เตอร์ตีด้วยซุยคุนครับ จะทำให้ทางเรา จี้ให้ไรชูไว้ครับ เดี๋ยวเราใช้ X Speed ครับผม เผื่อเราได้เผื่อเราได้ใช้ Dialga อีกทีนะครับผม จากนั้นเราก็โจมตีครับ โอเคครับ เราเก็บซุยคุนเข้าได้แล้ว เราก็จะเจอกำแพงที่ชื่อว่าโอโดริโดรินะครับ ซึ่งเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับตอนนี้ โยนมาครับ เดี๋ยวเราเก็บซาบีน่าไว้ก่อนครับผม เราจบ turn ก่อน ถ้าเมื่อกี้รีบใช้ซาบีน่าเลย อ๋อ ยังไม่ได้ครับผม ผมลืม เพราะว่าผมจั่วการ์ดขึ้นมาก่อน ถ้าเรา ตอนนี้เราใช้ซาบีน่าได้แล้วนะครับ สามตัวหลังน่าจะ เราน่าจะเก็บได้หมดครับ เขาเลือกไซรัสดึงเดียวก้าผมขึ้นไปนะครับ อืม เพื่อที่จะเก็บเดียวก้านะครับ นะครับ ไลชูขึ้นไปเลย โอเคครับ เราก็ชนะเกมนี้ไปได้ครับ เพราะว่าไลชูเรา สามารถโจมตีใส่ ทางซุยคุนเขา ในทีเดียวได้นะครับผม เราก็ชนะเกมนี้ไปครับ เกมนี้เราได้เริ่มที่หลังครับ เราลงพิกาชูก่อนเลยครับ เจอกับทางแอมบูโดนะครับ มาโดคู่กับ คอยนะครับผม ทางเราก็ โปเกบอลครับ ตามด้วย Professor Research ครับผม โอเคครับเราก็เอา Dialga ลงก่อนเลยครับ ติดจี้ให้ Dialga ไว้ครับแล้ว จบ turn กันครับ เราใช้ Professor Research อีกรอบหนึ่งครับหาการ์ดเพิ่ม เดี๋ยวลงปิกาจูใบที่สองครับผม ติดจี้ให้ Dialga แล้ว X Speed ครับ ให้ Dialga ขึ้นมาครับผมแล้ว ทางเราก็รีโวเป็น ไลจูออร่าเลยครับผม แล้วก็โจมตีได้ Dialga ครับ จี้ทางไลชูออร่าครับ ตอนนี้ที่เราต้องกังวลคือ มาแล้วครับ จิบะคอย เป็นจิบะคอยร่างเหล็กนะครับ การนี้เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ขอดูความสามารถหน่อยนะครับ อืมเล่นกับอาซิอุสจะได้รับ damage ลดลงนะครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นกันเลยครับ จิบะคอยร่างนี้ปกติเราจะเห็นเป็น จิบะคอยร่างไฟฟ้านะครับ เราอีโวเป็นไลชูโรล่าอีกตัวหนึ่งครับ ร่างนี้ผมไม่ค่อยเห็นครับเดี๋ยวต้องดูความสามารถอย่างละเอียด เราจะเพิ่มจี้ เอ้ยเพิ่มใจเอ็นเคปั๊บให้กับ Dialga ไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราโจมตีได้ Dialga ครับผม เตรียมจี้ไว้กับไลชูตัวที่สองครับ set up เตรียมไว้ก่อน เขาเล่นเป็นสายถึกนะครับ เดี๋ยวเราลงมิวไปแล้วครับผม เราติดจี้ไว้นะครับ จากนั้นเราถอยเดียวก้าลงมาครับ ผมจะโจมตีด้วย ไรชูนะครับผม ทางเขาพยายามลด damage เยอะมากเลยครับ เราโจมตีเข้าแค่ แปดสิบ เองนะครับ ใช้ Elemental Switch นะครับ อืม โดนดึงเดียวก้าไปนะครับ เขาเลือกที่เก็บเดียวก้าผมก่อนนะครับ เราเอาไรชูตัวที่พร้อมครับขึ้นไป เดี๋ยวเราลงเดียวก้าอีกตัวหนึ่งครับ เตรียมพร้อมไว้ก่อน เตรียมที่ให้มิวนะครับ แล้วก็ โจมตีปิดแอมโมโดตัวนี้ไปครับ ส่งแอมโมโดตัวที่สองมานะครับ เอาลงอาเซอุสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทางผมจะเปลี่ยนเป็นมิวครับ แล้วเราเราก็ใช้ มาครับผม เราก็ก๊อปท่าเข้ามาครับ เขาจะเล่นสายถึกเราก็เล่นสายถึกตามเลยครับ เขาหาการเพิ่มครับ ติดเป็น Steel Apron ครับ ไว้กับทางจิบะคอย ลงคอยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ กัสมามาใช้เลยครับผม แล้วเราก็ จี้ให้กับไดชูครับ ถอยมิวลงมา โจมตีได้ไลชูครับ ติดทางอาร์ซิอุสนะครับ เขาไม่อาร์ซิอุสเลยทำให้ damage จากที่รับจากจิบาคอยลดลงนะครับผม เราก็เปลี่ยนตัวสู้ไปเรื่อยครับ เขาเลือกส่งอาร์ซิอุสมานะครับผม โอเคครับ เราจะใช้ ไซรัสครับ เป็นจิบาคอยขึ้นมาครับผม เราก็ชนะในเกมนี้ครับ เกมนี้ถือว่าค่อนข้างตึงดีเดียวครับ เจอกับเด็กที่ไม่ค่อยได้เจอเป็นสายถึกนะครับ เราก็เลยสลับตัวสู้นะครับผม จนทำให้ชนะเกมนี้ได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Review Deck ในวันนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้ผมทำ deck อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ